อยู่ให้มีความหมายไม่ใช่แค่ยืนยาว มีคนจำนวนไม่น้อยที่ยังมีชีวิตอยู่แต่กลับไม่รู้ว่าตัวเองมีชีวิตไปเพื่ออะไร บางคนตื่นเช้ามาเพียงเพื่อทำงานกลับบ้านนอนแล้วก็วนลูปเช่นนั้นทุกวัน ราวกับหุ่นยนต์ที่ตั้งโปรแกรมไว้ล่วงหน้า ไม่มีคำถาม ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีความตระหนักรู้ในคุณค่าของการมีชีวิตอยู่บางคนยังมีลมหายใจ แต่ใจกลับแห้งแล้ง ไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่มีความหวัง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ชีวิตที่ไม่ได้พิจารณาไม่ใช่ชีวิตของมนุษย์ นั่นคือถ้าเราแค่มีลมหายใจ แต่ไม่มีปัญญา ไม่มีการพิจารณาว่ากำลังอยู่เพื่ออะไร ใช้ชีวิตไปเพื่อสิ่งใดก็เหมือนกับไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ความยาวของชีวิตกับความลึกของชีวิต คนเรามักใฝ่หาความยืนยาว อยากมีอายุยืนอยากอยู่ไปให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่นั่นก็ไม่ใช่เป้าหมายที่สูงสุดของชีวิตในทางธรรมะ เพราะชีวิตที่ยืนยาว หากปราศจากปัญญายิ่งนานก็ยิ่งทุกข์ยิ่งหลงยิ่งเหนื่อย แต่ถ้าชีวิตแม้สั้นเพียงไม่กี่ปีแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจมีเมตตามีการเรียนรู้ มีความสงบในใจมีการให้อภัยและการปล่อยวาง ชีวิตเช่นนั้นก็ถือว่ามีความหมายอย่างลึกซึ้ง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ที่มีชีวิตอยู่100 ปีแต่ไม่เห็นธรรมเลยย่อมไม่ประเสริฐเท่าผู้ที่มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวแต่เห็นธรรม แสดงว่าคุณภาพของชีวิตสำคัญกว่าความยาวของชีวิต เพราะสุดท้ายเราทุกคนก็ต้องตายแต่สิ่งที่ต่างกันคือก่อนตายนั้น เราได้เข้าใจชีวิตมากแค่ไหน ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย การอยู่ให้มีความหมายไม่ได้แปลว่าต้องไปทำสิ่งยิ่งใหญ่ ต้องสร้างชื่อเสียง ต้องประสบความสำเร็จในทางโลกเสมอไป แต่หมายถึงการรู้จักอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ ทำหน้าที่ของตนให้ดี ให้ความรักกับคนรอบข้าง เรียนรู้ที่จะให้อภัยและไม่แบกความทุกข์ไว้ รู้จักปล่อยวางและยิ้มให้กับชีวิตในแบบที่มันเป็น บางคนให้ความหมายของชีวิตผ่านการดูแลพ่อแม่ บางคนพบความสุขในการทำอาหารให้ลูกกิน บางคนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความเมตตาความอ่อนโยนและน้ำใจ ชีวิตที่มีความหมายไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่แต่ต้องจริงใจและรู้ตัว อยู่แบบไหนที่เรียกว่ามีความหมาย อยู่เพื่อเข้าใจไม่ใช่เพื่อครอบครอง ความสุขที่แท้ไม่ได้มาจากสิ่งที่เรามีแต่มาจากสิ่งที่เราเข้าใจ อยู่เพื่อแบ่งปันไม่ใช่แค่แสวงหา การให้ความเมตตาและการเสียสละเล็กๆทำให้หัวใจเรามีค่ากว่าทองคำ อยู่เพื่อเติบโตไม่ใช่เพื่ออยู่รอด ทุกวันคือโอกาสในการฝึกใจเรียนรู้จากความผิดพลาด และเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าวันก่อน อยู่กับความจริงไม่ใช่ความฝันที่หลอกตนเอง การยอมรับสิ่งที่เป็นไม่หลอกตัวเอง และอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่คือหัวใจของชีวิตที่มีความหมาย ชีวิตไม่จำเป็นต้องยืนยาว แต่ขอให้มีความหมายมีเมตตามีปัญญา มีความเข้าใจในตนเองและโลก มีความกล้าที่จะอยู่กับความจริง และมีหัวใจที่พร้อมจะเรียนรู้สิ่งใดก็ตามที่ชีวิตนำมาให้ เพราะที่สุดแล้ว ชีวิตไม่ใช่เรื่องของนานแค่ไหน แต่คือเราตื่นรู้ได้ลึกแค่ไหน ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะมาถึง ความต่างระหว่างอยู่ไปวันๆกับอยู่ด้วยความหมาย ในทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเราอาจไม่เคยตั้งคำถามกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะอยู่ไปเพื่ออะไร หรือสิ่งที่กำลังจะทำต่อไปนี้มีความหมายกับชีวิตฉันจริงๆหรือไม่ หลายคนใช้ชีวิตคล้ายกับนาฬิกาที่เดินซ้ำทุกวัน ตื่นกินทำงานกลับบ้านนอนแล้วก็วนกลับไปใหม่ หากเรามองผิวเผินมันอาจดูเหมือนชีวิตที่ปกติ แต่ถ้าสังเกตให้ลึกเราอาจพบว่าชีวิตนั้นไม่มีทิศทาง นี่แหละที่เรียกว่าอยู่ไปวันๆ เหมือนเรือที่ลอยอยู่กลางทะเลโดยไร้เข็มทิศ ไม่ได้มีเป้าหมาย ไม่ได้รู้ว่ากำลังมุ่งหน้าไปทางใด ไม่ได้แม้แต่รู้ว่ากำลังมีชีวิตอยู่จริงหรือเปล่า อยู่โดยไม่มีคำถามดับไปโดยไม่มีคำตอบ ในทางธรรมการไม่มีคำถามกับชีวิตถือเป็นความประมาท เพราะเราจะไม่รู้เลยว่าเรากำลังเดินไปสู่ความเจริญ หรือกำลังหลงทาง ชีวิตที่ไม่มีคำถามเปรียบเหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากลงผิดทาง แม้เติบโตได้สูงแต่ก็พร้อมจะล้มลงเมื่อพายุมา ตรงกันข้ามกับคนที่อยู่ด้วยความหมาย เขาอาจไม่ได้ทำอะไรยิ่งใหญ่ ไม่ได้มีชื่อเสียง ไม่ได้ร่ำรวย แต่อยู่ด้วยความรู้สึกว่าแต่ละวันมีค่า มีจิตใจที่อ่อนโยน มีสายตาที่เข้าใจโลก มีความเมตตาต่อผู้อื่น และมีสติต่อตัวเอง คนที่อยู่ด้วยความหมายมักไม่รู้สึกเบื่อชีวิต แม้ชีวิตจะเรียบง่าย เพราะเขาเห็นคุณค่าของการได้ตื่นขึ้นมา เห็นคุณค่าของลมหายใจ เห็นคุณค่าของคนรอบข้าง และที่สำคัญเห็นคุณค่าของใจตนเอง อยู่ไปวันๆนำไปสู่ความหลง แต่อยู่ด้วยความหมายนำไปสู่ความรู้แจ้ง คนที่อยู่ไปวันๆมักรู้สึกว่าชีวิตน่าเบื่อว่างเปล่าหวั่นไหวง่าย ต้องพึ่งพาสิ่งกระตุ้นเช่นความบันเทิงสารเสพติด หรือการยึดติดกับความสำเร็จ แต่คนที่อยู่ด้วยความหมายจะสงบและมั่นคง แม้มีน้อยก็สุขได้แม้พบทุกข์ก็เข้าใจได้ เพราะเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อให้โลกยอมรับ แต่เพื่อให้ตนเองเข้าใจ